นี่ปลาบืนนะครับ ตัวหนึ่งตัวบักอย่างใหญ่ ปลาเข็งแม่ใหญ่เลยครับ โอ้ย โอ้ ตัวงามครับ ตัวใหญ่อยู่ ใส่ ตัวงาม โอ้ ได้สองตัวเลยครับ สองตัวเลย เหลืองหุยเลย อันนี้สองเลยครับ สองเลย สองตัวครับนี่ ปุ๊บ นี่ครับ เสร็จแล้ว นี่ครับ ใต้น้ำ บับ แจ๋วเลย บั้งนี้ได้หลาย ได้หลายอยู่ ได้จักโตนะครับ เดี๋ยวเบิ่งว่าได้จักโต สี่โต สี่โต ฝนตกรินไปปล่อยอยู่ครับเดี๋ยวนี้ เอาเปิดฟิว บ่มีอึ่งแม่ครับผม ฝนตกรินไปปล่อย เสียงฮ้องเต็มเลยครับ แต่แคะครับ อยากแคะอยู่ ฝนกำลังจะตกรินนะครับ บ่ได้ชุดอุปกรณ์มาเลย ตัวนึงครับ โอ้ ใส่เก็บ โอ้ กบครับ ใส่งามกำลังพอดี เรียบร้อย นี่ นี่ครับ กำลังฮ้องเลย โอ้ กำลังฮ้อง นี่ครับ หนึ่งตัว โอ้โห มาเบิ่งพี่ หลาย หลายครับ หลายตัว เอา พอกัน ถ่ายพอยังไปเลย ถ่ายเลย โอ้ เห็นไหมครับ หลายเลย โอ้โห เอาละ มา ปิดก่อน ปิดก่อน รอบนี้หลายครับ รอบนี้หลายโต สอง สี่ หก หกโต โอ้ สามโตครับ อยู่ข้างล่าง สามโตเลย โอ้โห โอ้ย โอ้ย สองโตครับ สองโต จวบ ปนอีกตัวหนึ่งครับ สองครับ สองตัวครับ เดี๋ยวเทลงให้เบิ่ง อึ๊บ นั่นนะ สองตัวเลย สิเป็นตัวผู้ ตัวผู้กับตัวแม่ครับ แต่บ่ทันได้ไข่ อัพ ปุ๊บ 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 ไปละ เสียงฮ้องเต็มเลยตอนนี้ นี่ นี่ ผิว นี่ เขียดหยังก่อเขาเอิ้น เขาเอิ้นหยังก่อ
เขียดบักแดง
เขียดบักแดง เอา ปั๊บปั๊บ เขียดบักแดง มานะ เขียดบักแดงนี่แม่ไข่ เขียดบักแดง ไข่ดีครับ ได้ตัวเดียว มีแต่อึ่งผู้ แต่เสียงฮ้องนี่หลายครับ ฮ้องเต็มเลย นะครับ ตัวหนึ่งเลย ว้าว อันนี้เลยครับ นี่ นี่เลย บับ ว้าว แจ๋ว